สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีมีดจากสองช่างมีชื่อนะครับผมก็คือช่างสอนะครับ เป็นมีดพร้อมซองนะครับผมซองหนังนะครับ แล้วก็ช่างโจ๊กนะครับ เป็นมีดพร้อมซองหนังเหมือนกันนะครับ แจ้งราคาก่อนเดี๋ยวผมจะลืมนะครับ ของช่างสอนะครับ เจ้าของเนี่ยได้มาในราคา หกพัน บาทนะครับ มีดซองนะครับ เหล็ก เอส ยู เจ ทู นะครับ หนามาก เดี๋ยวค่อยดูมิติดูน้ำหนักกันนะครับ ใหญ่หนานะครับ หกพัน ใช่ไหม เจ้าของเขาลดให้ หนึ่งพัน บาทก่อนนะครับ เป็นมีดใหม่ไม่เคยใช้งานนะครับ เสนอขายที่ ห้าพัน บาทก่อนนะครับผม ส่วนช่างโจ๊กนะครับผม อันนี้บอกไปย่างด้ามเป็นไม้พยูงนะครับ ด้ามไม้พยูง เหล็ก เอส ยู เจ ทู ส่วนช่างโจ๊ก เหล็ก เอส ยู พี ไนน์ เกรดใช้ทำแหนบรถยนต์ ด้ามเป็นไม้ขี้เหล็กนะครับ อันนี้เหล็กใช้ทำเกรดใช้ทำตลับลูกปืนนะครับผม มาที่ช่างโจ๊กนะครับ เป็นโบวี่ใหญ่ยาวมากนะครับ เอ่อ เท่าไหร่นะ เฉพาะใบมีดนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ้าของส่งทำซองมาอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนาสวยรัดหลายสเต็ปเลย เดี๋ยวค่อยรีวิวซองให้ดูนะครับ เป็นหนังแท้นะครับผม เบ็ดเสร็จคู่นี้นะครับ มีดและซองของช่างโจ๊กเนี่ยนะครับ ต้นทุนเขา ห้าพัน นะครับ เขาเสนอขายที่ สี่พัน ก่อนนะครับ สรุป ห้าพัน แล้วก็ สี่พัน นะครับ มีดซองส่งนะ อ่ะ มาดูกันนะครับ ดูอะไร ผมบอกว่ามันเป็นมีดใหม่ใช่ไหมนะครับ ผมก็เพิ่งจะแกะดูเลยนะ มาดูสิ เอาของทีละช่างนะครับ ช่างสอก่อนนะครับ อ่ะ คมกริบเลยนะครับผม ผมขออนุญาตเอาเล่มนี้หลบไปตรงนี้ อึ๊บ นะครับ เหล็ก เอส ยู เจ ทู เนี่ยนะครับผม ก็เป็นเหล็กที่ใช้เกล็ดใช้ทำตลับลูกปืนนะครับ ใบมีด เจ็ด นิ้วเลยนะครับผม เป็นมินิแคมป์นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ด้ามสะใจนะครับ หก นิ้วนะครับผม ใบกว้างนะครับ สอง นิ้วนะครับ ช่างสอนี่กระบวนการอบชุบไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็มาตรฐานแน่นอนนะครับ อันนี้ก็มาจากน่าจะเป็นเหล็กเผานะครับ แล้วก็มาหนีบนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ คออินดิคัลหรอนะครับ เป๊ะเลยนะครับผม ผมพยายามดูว่ามันเป๊ะไหมนะครับ แล้วก็อาจจะมีตรงนี้องศาไม่เท่ากันบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากนะครับ หรือว่าตาผมอาจจะเอียงนี่แหละนะ โอ้ตาผมไม่ดีเองโทษทีนะครับ ขอทำมาดีนะครับ ต้องดูแนวตรงแบบนี้นะครับ เป๊ะเลยนะครับ ขัดผิวซาตินมาสวยนะครับผม เหล็กพวกนี้ถ้าดูแลรักษาไม่ดีก็ขึ้นสนิมได้นะครับ แต่ก็แค่ว่ามายากนะครับอ่ะดูความหนา เมื่อกี้ใบไปแล้วใช่ไหมเจ็ดนิ้วใช่ไหมครับเจ็ดมิลนะครับเหลือเฟือเลยตรงปลาย นะครับสามมิลจุดสามจุดเจ็ดด้วยนะครับผม ถือว่า ใหญ่ยาวหนานะครับลักษณะการจับก็ ถ้าใช้ฟันก็จับถอยมาหน่อยนะครับถอยหลังมาหน่อยแบบนี้นะครับฟัน โอ้ไม่ต้องห่วงฟันได้สบายๆนะครับหนาขนาดนี้นะครับ อาจจะมีบางจังหวะผมหยุดวิดีโอนะผมไอนะครับพอดียังมี ปัญหาเรื่องเสียงเรื่องหลอดลมอยู่นะครับ ก็ สวยดีนะนะครับเออก็ นานๆทีได้จับงานมีดช่างสอนะครับผม ผมมีของเขาก็เป็น อะไรนะ มีดเหน็บนะครับเหล็ก เอส ยู เจ ทู โอ้ยไม่โทษโทษโทษเหล็ก เอส ยู พี ไนน์ นะครับ ทน ทนถึกอึดมากด้ามจะหลุดอยู่แล้วนะครับ มาพร้อมซองหนังนะครับของช่างสอนะครับผมก็ คนรัก คนรักมีดเหน็บไทยอ๋อ นะครับ ก็ดูงานเรียบร้อยดีนะครับแต่ว่าต้องซองหนังหนามากเนี่ยนะครับเพื่อนๆหนามากนะครับแต่ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าซองหนังเนี่ยมันไม่ได้ แน่นเหมือนกับซองไข่เด็กนะครับเราต้องยอมรับจุดนี้นะครับมันได้ความสวยคลาสสิกนะครับแต่ว่าลักษณะการพก ก็ต้องระวังนะครับผม มีรองกันคมมาให้นะครับผมสบายใจนะครับ หนานะครับหนามากหนากี่มิลเนี่ย เกือบสามมิลเลยนะครับซองนะครับ ด้านเดียวนะแต่ถ้าทั้งซอง ก็น่าจะ เพราะว่าสาม สาม หกแล้ว แล้วก็มีแกนกลางอีกนะครับที่รองมาอีกนะครับกันคมอีกนะครับเดินได้ก็ ดูได้เส้นใหญ่ดีนะครับ แต่ตรงนี้ร้อยเข็มขัดตรงนี้มันอาจจะถ้าใครเข็มขัดใหญ่ๆ หน่อยมันอาจจะเข้ายากหน่อยนะครับ เนี่ยนะผมลอง ผมเอาอะไรยัดไม่ได้นะครับเดี๋ยวของเขาเป็นรอยนะครับมันแค่ประมาณ สามเซน กว่าๆเองนะครับตรงนี้นะครับผมนั่นเข็มขัดหนาๆนี่จะยากหน่อยนะครับ แต่ก็ ใช้ได้นะ แน่นหนา หมายถึงว่าซองนะ หนาใหญ่นะครับ แต่ว่าไม่แน่นกับมีดนะครับ นะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับผม โดยรวมก็ถือว่า ของใหม่สมบูรณ์นะครับผม คมยังดีอยู่เลย ไม่มีปัญหาเลยนะครับผม ก็ ประมาณนี้หนึ่งเล่มนะครับ เจ้าของได้มา หกพัน บาทนะครับ มีดซองนะครับ เสนอขายที่ ห้าพัน บาทก่อนนะครับ อ่ะ เล่มถัดมา อ๋อ ลืมน้ำหนัก โทษที มิติไปแล้ว เอาเฉพาะมีดก่อนนะครับผม สี่ร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะครับ ถ้ารวมซองไปด้วย เผื่อใครจะพกไปเดินป่าไง จะได้รู้น้ำหนักไง หก ร้อยสิบเจ็ด กรัมนะครับ โอเคนะ รู้น้ำหนักแล้วนะ มีดสองมีด ซองนะครับ ราคาก็ทราบแล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปงานช่างโจ๊ก นะครับ อืม เหล็กเป็นทรงโบวี่ป่ะ อย่างนี้นะครับ ผมเห็นแกสไตล์มีดแกก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะ ที่ดูแล้วคนจะชื่นชอบนะครับผม โอ้ยาวเลยกล้องไปอีก สิบเอ็ด นิ้วเลยนะครับ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งเลยนะ ใบนะครับ ส่วนของคมเนี่ย สิบ นิ้วนะครับ ใบเนี่ยผมวัดจากปลายจนถึงตรงนี้กาดนะครับ สิบเอ็ด นิ้ว แต่เวลาพูดถึงคมก็ถึงแค่ตรงนี้นะครับ สิบ นิ้วนะครับผม ส่วนตัวด้าม ห้า นิ้วครึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นโบวี่ไซส์ใหญ่ ใหญ่ยักษ์ยาวนะครับ สิบเอ็ด นิ้ว full tang นะครับ ก็ มีด full tang ก็ดีตรงมันแข็งแรงไงครับผม ด้ามทำมาเป็นยังไง โอเค แน่นสนิทเนียน ละเอียดนะครับ ใช้ได้นะครับ ท้ายด้ามเป็นไงมีตำหนิไหม เอ่อ ผมก็พยายามดูให้เห็นชัดๆนะครับผม ก็ยังไม่ได้มีอะไร เสียหายเพเยอะนะครับ เป็นมีดเก่าเก็บนะครับผม อ่ะ มาเช็คคมกันหน่อยนะครับ โอ้ กิฟตลอดแนวนะครับ เป็นมีดไม่เคยใช้งานนะครับผม ไม่สะดุดเลยนะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวเช็ด เช็ดหน่อย เช็ดหน่อย เอาเงาขึ้นมาหน่อย ไม่ต้องเก็บหนังเก็บอะไรให้นะครับ เพราะว่ามันยังดีอยู่นะ แต่ถ้าเก็บมันก็จะละเอียดปาดได้เนียนกว่านี้นิดนึงแค่นั้นเองนะครับ อ่า เมื่อกี้รู้ความยาวไปแล้ว อ๋อ ความหนา ความกว้างของใบยังไม่ได้รู้ ลืม สองนิ้วนะครับผม ความหนานะครับ น่าจะห้ามิล เดานะ หก ห้าจุดเก้า ห้าจุดแปด ห้าจุดเก้า นะครับ ตรงส่วนปลาย เหลือประมาณ สองจุดแปด นะครับ ก็ปลายก็ยังถือว่าหนาอยู่นะ สองสาม มิลเนี่ยนะครับผม แต่ว่าพยายามอย่าแทงงัดนะครับ เหล็ก เอส ยู พี ไนน์ เนี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตรงปลายนี่แกทำมันเหนียวหรือแข็งนะครับ ถ้าแข็งมันอาจจะเปราะ แต่ถ้าเหนียวก็โอเคนะครับ เอ่อ จะพูดอะไรอีก อ๋อ กาด ก็โอเคนะ มีดมีกาดผมชอบนะ และดูนะครับ ตรงกาดเนี่ยแกมีการย้ำหมุดนะครับ หนึ่งจุดสอง จุด เนี่ยนะครับผม เห็นไหม เห็นไหม หนึ่งจุดสอง จุดนะครับ เพราะว่าแกต้องเซาะร่องตรงนี้ไงนะครับ เพราะมันเป็นมีดฟูลแทงนะครับ เลยต้องปาด แล้วก็ย้ำหมุดแทนนะครับผม เพื่อความแข็งแรงนะ มันจะได้ไม่หลุดนะครับ กาดจะได้ไม่หลุด ก็โอเคนะครับ แล้วก็หมุดที่ไม้อีก หนึ่ง สอง สาม จุดเลยนะครับผม หลายจุดเลยนะ ช่างบางท่านย้ำแค่ตรงนี้ หนึ่งจุดสอง จุดตรงนี้นะครับ แต่แกมาเผื่อปลายตรงนี้อีกหนึ่งจุด เผื่อไม้มันอาจจะอ้า ผมคาดว่านะ ก็ประสบการณ์ของช่างแหละนะครับ ทำไปจะได้จบนะครับ <coughs> ขออภัย อ่า น้ำหนักมีดนะครับผม หกร้อยหก กรัมนะครับ เดี๋ยวรวมซองนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยหกสิบ กรัมนะครับ อึ๊บ อ่ะ มาดูงานซองนะครับ ซอง ก็อย่างหนานะครับ สวยนะครับ มีเป๊กได้นะครับ เก็บมีดใช่ไหม รัดหลายจุดเลยนะครับ เป็นมีดเก่าเก็บ เจ้าของได้มานานและดูและซองเนี่ยนะครับ อืม นะครับ นี่ นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมพยายามดูนะครับว่า ก็ยัง คือมันก็เป็นงาน งานเก่าเก็บไม่ได้งานใหม่นะครับ ไม่ได้ของใหม่นะครับ แต่ว่าเป็นของแค่ว่าไม่เคยใช้งานนะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละนะครับ ช่างทำซองนี่ สกลินปะ บายสกลินอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผม ก็จบเพียงเท่านี้นะครับของสองช่างนะครับผม อ่ะเดี๋ยวนะ ให้เห็นนะครับ ช่างโจ๊ก นะครับ แล้วก็ช่างสอนะครับ ราคาแจ้งแล้วนะครับ เหล็กก็แจ้งแล้วนะครับ มีดซองส่งนะครับ อันนี้ครบนะครับ ครบหมายถึงว่า พอมันเป็นมีดแล้วมันมีซองด้วยเนี่ยมันสบายใจก็คือได้ไปก็จบนะครับไม่ต้องไปหาช่างทำใหม่นะครับ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ